สิ่งที่เห็นในคลิปนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนสีม่วงๆอยู่บริเวณใต้ลิ้น แล้วก็อยู่บริเวณลิ้นของคนไข้นะคะ อันนี้จริงๆมันเป็นภาวะพองตัวของเส้นเลือดฝอยนะคะ เหมือนเส้นเลือดขอดที่ขา เราสามารถพบได้ทั้งบริเวณผิวหนัง เนื้อเยื่อบุในช่องปาก พบได้หลายตำแหน่งในร่างกายนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายถึงกับชีวิตนะคะ ในคนไข้รายนี้นะคะ เราจะสามารถพบไอ้เส้นเลือดฝอยพองอันเนี้ยได้อีกในบริเวณกระพุ้งแก้ม บริเวณผิวหนังใบหน้าเขาก็พบที่ขมับนะคะ กรณีนี้คุณหมอเขาก็จะพิจารณาทำการรักษาขึ้นอยู่กับว่าเรากังวลมากน้อยแค่ไหนด้วย แล้วก็มีโรคอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่า กรณีแบบนี้เอาที่เฉพาะในช่องปากเนาะ ก็คือถ้าในกรณีเป็นคุณหมอฟันก็คือระมัดระวังอย่าให้เครื่องมืออะไรคมๆไปโดน คนไข้เองก็ระมัดระวังอย่าให้อะไรไปบาด เพราะว่าถ้าบาดเป็นแผลเล็กๆก็อาจจะเลือดออกนานหน่อย แต่ถ้ามันใหญ่โตก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอเพื่อช่วยหยุดเลือด